เก้าอี้นวด KP ONLINE ติดตั้งที่ไหนก็ทำเงินได้ทุกวัน หยอดเหรียญ รับธนบัตร สแกน คิว อาร์ Code โปรแรงเฉพาะตอนนี้เท่านั้น รุ่น เค พี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จาก หกหมื่นห้าพัน บาท เหลือเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น เค พี ศูนย์ ศูนย์ สอง จาก เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เหลือแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาท เทคโนโลยี Zero Gravity เอนตัวในมุมที่ผ่อนคลายที่สุด ลดแรงกดทับกระดูกสันหลัง ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น เพิ่มออกซิเจนในเลือด สดชื่นกว่าเดิม เค พี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง รุ่นคุ้มทุกบาท ลูกกลิ้ง แปด จุด นวดเต็มแผ่นหลัง ถุงลมรอบตัว ศีรษะไหล่ แขน สะโพก น่องหกโหมดนวด ครบ จบ ผ่อนคลาย พนักพิงปรับเอนไฟฟ้า เค พี ศูนย์ ศูนย์ สอง รุ่นท็อป ฟินระดับพรีเมียม ลูกกลิ้งราง เอส แอล นวดแนวโค้งกระดูกสันหลัง นวดเต็มรูปแบบจากคอถึงก้น ถุงลมจัดเต็มรอบตัว เอนตัวไฟฟ้า นอนสบายเหมือนอยู่สปา ข้อดีระบบ คิว อาร์ Code ที่คนลงทุนหลงรัก ไม่ต้องนั่งเฝ้า เท่ากับมีรายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลูกค้าจ่ายผ่านมือถือง่าย สะดวก สแกนจ่ายง่ายๆ โดย Mobile Banking ทุกธนาคาร และ True Money Wallet หมดปัญหาเหรียญปลอม เงินขาด เงินหาย ไม่ต้องนับเงิน ไม่ต้องวิ่งไปแลกเหรียญ รายงานยอด Real Time ผ่านเว็บ ปลอดภัยไม่เสี่ยงโดนงัดแงะเครื่อง รองรับสังคมไร้เงินสด เหมาะสุดๆ สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นสร้างรายได้เสริม ลงทุนครั้งเดียว เก็บเงินยาวๆ ทุกวัน เหมาะสำหรับติดตั้ง ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล ร้านค้า โรงเรียน หอพัก ปั๊มน้ำมัน ร้านกาแฟ ฟิตเนส แค่มีพื้นที่ว่างก็เปลี่ยนเป็นจุดทำเงินได้ รับประกันสินค้า สอง ปี มีทีมบริการหลังการขายดูแลครบวงจร สนใจเก้าอี้นวด KP ONLINE โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สาม เก้า สาม สี่